cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Arduino BMP สองแปดศูนย์ สามจุดสาม โวลต์ Weather Station Digital Temperature Pressure เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความดันอากาศกันนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน Arduino BMP สองแปดศูนย์ สามจุดสาม โวลต์ Weather Station Digital Temperature Pressure เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความดันอากาศนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อยนะฮะจนไปถึงข้อที่สอง ผู้ใช้งานจะพบกับลิงก์หนึ่งลิงก์นะครับซึ่งเป็นลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดไฟล์ Library ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกไปยังลิงก์ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้า website MediaFire ซึ่งเป็น website ที่ทางเราได้นำไฟล์ Library มาฝากเอาไว้ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกไปที่ปุ่มดาวน์โหลดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการดาวน์โหลดไฟล์ Library เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ให้ผู้ใช้งานเข้าไปในโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้ แต่ว่าถ้าผู้ใช้งานว่าท่านไหนที่ไม่มั่นใจนะว่าตัวเองเนี่ยตั้งค่าปลายทางการดาวน์โหลดไว้ที่โฟลเดอร์ไหน ในกรณีที่ผู้ใช้งานใช้เป็นเบราว์เซอร์ Chrome เหมือนกับวิดีโอนี้นะฮะ ให้ผู้ใช้งานเลือกไปที่ไอคอนรูปดาวน์โหลดที่ข้างหลังที่อยู่ด้านหลังตรงนี้กดที่เข้าไป เขาจะปรากฏชื่อไฟล์ที่ผู้ใช้งานทำการดาวน์โหลดไว้เมื่อสักครู่นี้ขึ้นมา จากนั้นเลือกไปที่ไอคอนรูปโฟลเดอร์กดที่เข้าไป เขาจะพาผู้ใช้งานเข้าไปในโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้นั่นเองนะครับ เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้แล้ว ผู้ใช้งานจะพบกับไฟล์หนึ่งไฟล์ซึ่งเป็นไฟล์ WinRAR ให้ผู้ใช้งานทำการแยกไฟล์มาได้เลยนะครับสำหรับผู้ใช้งานที่เพิ่งเคยเข้ามาดูคลิปวิดีโอของทางเราเป็นครั้งแรก การแยกไฟล์ WinRAR หรือ WinZip ผู้ใช้งานจำเป็นที่จะต้องติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือว่า WinZip ในเครื่องก่อนนะครับ ก็ถ้าทำการติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือว่า WinZip ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการแยกไฟล์มาได้เลย เมื่อทำการแยกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้โฟลเดอร์มาหนึ่งโฟลเดอร์แบบนี้ ซึ่งจะเป็นโฟลเดอร์ Library นั่นเอง ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy หรือ Cut โฟลเดอร์นี้จะเป็น Copy หรือ Cut ก็ได้นะ แล้วนำไปไว้ใน Document เข้ามาในโฟลเดอร์ Arduino และเข้ามาในโฟลเดอร์ Libraries เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ Libraries แล้วให้ผู้ใช้งานทำการวางตัวโฟลเดอร์ Library นั้นลงไป จะเป็นแบบนี้นะฮะ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการย้อนกลับเข้าไปในหน้าบทความครั้งหนึ่ง เมื่อการย้อนกลับเข้ามาแล้วนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างจนถึงข้อที่ ห้า ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างหนึ่งตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะ จากนั้นเลือกมาที่เมนู Port และทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Arduino ยู เอ็น โอ อาร์ สาม นะครับ ที่เลือกเป็น Arduino ยู เอ็น โอ จากนั้นนะฮะ ให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Sketch ด้านบนและเลือกมาที่เมนูอัปโหลด หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปลูกศรตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ จะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน เมื่อทำการกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ด ก็ให้ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือว่าปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะครับ จากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปแว่นขยายตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้วจะเห็นได้ว่าในหน้าจอ Serial Monitor นะฮะจะปรากฏข้อความขึ้นมา โดยจะมีอะไรบ้างจะมีค่าอุณหภูมินะฮะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก องศาตอนนี้ฮะมีหน่วยเป็นองศาเซลเซียส แล้วก็จะมีความดันอากาศประมาณที่ เก้าร้อยเก้าสิบ หน่วยตัวนี้ เอช พี เอ นะเป็น เฮกโตปาสคาลนะเป็นหน่วยวัดความดันอากาศ แล้วก็ความสูงเหนือระดับน้ำทะเล อันนี้เป็นเมตรนะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ โอเค นี่เป็น ความสูงเหนือน้ำทะเลปานกลางถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเราจะทดสอบโดยการใช้ไดร์เป่าผมเป่าลมร้อนไปที่ตัวเซ็นเซอร์ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะมีอะไรเปลี่ยนบ้างอาจจะเป็นอุณหภูมิกับตัวความสูงเหนือระดับน้ำทะเลเพราะว่า เอาจริงๆตัวนี้เซ็นเซอร์ตัวนี้นะฮะความสูงเหนือระดับน้ำทะเลเนี่ย มันไม่ค่อยตรงเนาะคือเคยทดสอบแล้วนะฮะใช้ลมร้อนเป่าที่ตัวเซ็นเซอร์ไอ้ค่าตัวนี้มันดันเปลี่ยนไปด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ตรง เนาะในก็ดูที่เฉพาะอุณหภูมิก็พอแล้วกัน โอเคเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ใช้ลมร้อนเป่าที่ตัวเซ็นเซอร์ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่เราทำการใช้ไดร์เป่าผมเป่าลมร้อนไปที่ตัวเซ็นเซอร์แล้วค่าอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ส่วนค่าความดันอากาศนี่เปลี่ยนไปนิดหน่อยนะฮะ เปลี่ยนไปแค่หนึ่งปาสคาล เนาะ แต่ว่าที่อย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าเรื่องของความสูงระดับน้ำทะเลเนี่ยอาจจะไม่ตรงเลยเนาะ เพราะว่า มันมีการเปลี่ยนแปลง ที่เกินไป <laughs> นะฮะ เซ็นเซอร์ตัวนี้มันเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิกับความดันอากาศดังนั้นแล้วเรื่องของความสูงของน้ำทะเลก็อาจจะ อาจจะไม่ตรงเนาะต้องพูดตามตรงว่าอาจจะไม่ตรงให้ดูเฉพาะในส่วนของอุณหภูมิแล้วก็ความดันตามสเปคที่เซ็นเซอร์เขากำหนดมาก็พอแล้วกันนะฮะ โอเคแล้วหลังจากนั้นถ้าเราปล่อยตัวเซ็นเซอร์ทิ้งไว้ในอุณหภูมิปกติไปเรื่อย ค่าความดันเอ้ยค่าอุณหภูมินะฮะก็จะค่อยๆลดลงแบบนี้นั่นเองครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ